คะจาก คุณนัตยานะทักทายพิชาตินะ สวัสดีไอก็จะมีความเห็นใจเราเนาะ พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆนะคะ คำแปลมันก็จะแปลไปเรื่อยๆคำว่านานๆนี่ก็ถ้าเจอราคาดีๆก็ได้กินอยู่นะ ช่วงนี้คือแบบมะม่วงบ้านเราเยอะจริงๆจิตเองจ้าแฟนเพจสวัสดีค่ะช่วงนี้ก็คืออบอุ่นเป็นพิเศษนะดวงตาขึ้นเยอะมากๆเลยนะขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจเลยนะขอผูกมิตรไมตรีกับเพื่อนๆว่านะอันนี้ก็ แค่เซฮายเฉยๆเนาะใส่ 2-3 คอมเมนต์แล้วก็ได้ออกมาเนาะเหมือนแบบ มีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรทักท้วงกันได้เนาะทุกคนทักท้วงกันได้นะหูกระต่ายสวยจ้าขอบคุณพี่ดานะขอบคุณมากๆเลยพี่เล็กลูน่าพี่จันทรก็อยู่ข้างบนนะทำกับข้าวอยู่นะคะแอนปักหมุดไว้เนาะเผื่อเพื่อนผ่านไปผ่านมาได้เห็นเนาะว่าอ๋อหลวงพี่ก้องอยู่ในนี้นะก็ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันนะทุกคนนะสวัสดีพี่แอนอภิวันจ้าจากจิตเองนะทักทายทุกคนรอบห้องนะคะจากพี่แอนอภิวันนะขอบคุณมากๆนะเวลาเพื่อนมาจะได้มีอะไรชมนะคะการที่เปิดการมองเห็นก็คือการสร้างคอนเทนต์การที่เราลงคลิปของเรานะทุกนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ วิลาวันจ้า พี่หน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่หน่อยนะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยกั้งบอกว่า พี่แวร์บอกว่าสวัสดีพี่กั้งนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนรอบห้องนะหลวงพี่ก้องอยู่นะคะนมัสการหลวง ขอบคุณกำลังใจนะพี่ดาสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ดาคนสวยนะพี่ดาพากินสวัสดีค่ะสวัสดีใครมาอยู่ที่บ้านแอนนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะเพราะว่าแอนนี่เข้าใจทุกคนเข้าใจนะเพราะว่าเราเคยคุยคนเดียวเลยนะคะพี่พรณรงค์เนาะแอนนี่ก็พยายามอ่านชื่อให้เนาะขอบคุณกำลังใจมากๆถ้ามาบ้านแอนนี่ไม่เป็นไรเลยทุกคนเพราะว่าอย่างที่แอนนี่เบาเนาะลองเข้าแล้วออกใหม่นะคะพี่แวร์เข้าที่หน้าบ้านเลยเนาะใครที่มาทางสตอรี่นะคะใครที่มาทางคอมเมนต์เนาะก็ดีนะขอบคุณกำลังใจนะวันนี้เป็นแบบตึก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 กับทุกคนหน้าจอเป็นไหม หรือว่าเห็นเป็นไงบ้างถึงจ้าพี่จ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่เจอกันนานมากๆเลยนะถ้าไม่เจอกันมาดึงหูไปนะคะพี่ขาไม่ดึงหูนะจิตเองจ้าแฟนเพจบอกว่าทำงานบ้านอยู่นะคะซักผ้าอยู่เนาะเปิดตาไว้นะคะเปิดฟังไปด้วยนะคะขอบคุณจิตมากๆเลยบอกว่าสวัสดีคุณนิตยาจ้าสวัสดีทุกคนในห้องไลฟ์สดนะจากคุณกาญจนาพันนาขานะคะเพื่อนของเราน่ารักมากๆทุกคนเนาะแอนปักหมุดไว้ให้พี่เวเนาะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยนะเพื่อนๆทุกคนเลยนะแอนนี่ปักหมุดมาให้พี่เวเนาะเพื่อนผ่านไปบ้านหลวงพี่ก้องเนาะก็เกี่ยวใจมากันนะคะแอนนี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆคิดถึงอยู่นะคะคิดถึงอยู่พี่สมเพชรนะคิดถึงอยู่นะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยพี่ทำงานนะคะเปิดตาไว้ก่อนนะแวะมานะคะขอบคุณพี่กั้งมากๆเลยนะขอบคุณพี่กั้งนะคะขอบคุณทุกคนตั้นนะแอนนี่จะบอกว่า บ้านพี่จอยฮิลตันก็ความน่ารักไม่แพ้พี่วีรภาพเลย เวลาไปชมย้อนหลังทุกคนนะเรื่อยๆนะคะจากที่เคยใส่หมวกเนาะใส่อะไรมาแล้วก็วันนี้เป็นไลฟ์ที่ 12 นะคะ เมื่อคืนนี้เนาะเป็นไลฟ์ครั้งสวัสดีพี่สมเพชรนะ ขอบคุณมากๆเลยนะ พี่จันทรบอกว่าสวัสดีพี่วีรภาพจ้า วิราวานพี่หน่อยก็ยิ้มไปอ่านไปก็นะน่ารักดีน่ารักดีนะคะ ยินดีทุกบ้านเลยนะ ทุกคนยินดีทุกบ้านเลย ถ้าไปทันนะคะแอนนั่งทางในก็ยิ้มไปอ่านไปก็นะน่ารักดีน่ารักดีนะคะ ยินดีทุกบ้านเลยนะ ทุกคนยินดีทุกบ้านเลย ถ้าไปทันนะคะแอนนั่งทางในหลวงพี่ก้องสวัสดีค่ะ กระดิ่งมันดังโอเคโอเคนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะอย่าลืมส่งภาพนิ่งนะคะพี่ก้องนะคะศิลภาพพี่เพชรน้อยนินจาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้บ้านพี่เพชรน้อยนินจานะดีใจทุกคนนะเพราะว่าไปในนี้ก็ผ่านหลายคนนะทุกคนผ่านหลายคนนะขอบคุณกำลังใจเนาะนะพี่ต่อนะคะบอกว่าโยมพี่แอนสวัสดีกำลังใจจากพี่แวร์ไฮกิ้งนะขอบคุณนมัสการหลวงพี่ต่อนะคะจาก พี่แอนอภิวันนะขอบคุณมากๆเลยนะเพราะว่าร้านก็ยุ่งมากเหนื่อยล้าทุกคนเหนื่อยล้าบอกเลยว่าเหนื่อยล้าเนาะวันนี้เหนื่อยล้าจริงๆนะขอบคุณกำลังใจอย่างเหนืองแน่นเลยนะคะท่านของเพื่อนเนาะการที่เพื่อนเข้ามาการที่มันมีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เพื่อนมาชมเราเนาะเราก็อ่านคอมเมนต์ไปนะอ่านไปนะไลฟ์เสร็จเดี๋ยวก็ไปนะคะรีบมารีบไปสวัสดีทุกคนค่ะไม่ได้ <laughs> สูสีนะวันนี้ <laughs> บ้านหลวงพี่ก้องเนาะก็เกี่ยวใจมากันนะคะแอนนี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆคิดถึงอยู่นะคะคิดถึงอยู่พี่สมเพชรนะคิดถึงอยู่นะสบายดีสบายดีสบายดีไลฟ์สดจากอเมริกานะยินดีที่ได้รู้จักนะคะยินดีที่ได้รู้จักเนาะนะตั้นนะแอนนี่จะบอกว่าบ้านพี่จอยฮิลตันก็ความน่ารักไม่แพ้พี่วีรภาพเลยเวลาไปชมย้อนหลังทุกคนนะลงคลิปเนี่ยนะเราก็กระหืดกระหอบมานะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังทุกคนไม่สามารถจะตำหนิใครนะเพราะว่าเราก็สวัสดีพี่สมเพชรนะขอบคุณมากๆเลยนะพี่จันทรบอกว่าสวัสดีพี่วีรภาพจ้า วิราวานพี่หน่อยสวัสดีนะคะพี่หน่อยคนสวยอันนี้สวัสดีนะขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณกำลังใจจากพี่วีรภาพเช่นกันนะมาบ้านแอนนี่คือแบบว่าเนี่ยเปิดตานะครับอ๋อ ไม่ว่ากันนะคะไม่เป็นไรสำหรับคนที่เปิดตาเนาะ ใครที่เปิดตานะคะแอนจะพาไปกันเลยนะคะนั่งกันแน่นเลยนั่งกันแน่นแล้วก็เลยเถิดไปชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งนี้ไหมพี่แอนอภิวันนะน่าจะขึ้นเนาะวันนี้วันอาทิตย์ ไม่ขึ้นนี่วันอาทิตย์ใช่ไหมไม่ไลฟ์ใช่ไหมพี่แอนอภิวันอะหลวงพี่ไม่รู้จักชื่อโยมน้อง พี่มาริวันนะคะพี่มาริวันชื่ออะไรเอ่ยนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมเนาะขอบคุณกำลังใจนะทักทายทุกคนรอบห้องเลยนะ น้องกระแตทักทายจ้าขอบคุณมากกึ่งเวลาที่เราแบบนับเงินทอนหรือเป็นช่วงพักกาแฟกินนุงกินน้ำอะไรประมาณนี้มันเป็นช่วงที่ใกล้จะเลิกงานละในห้องเลยนะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขออนุญาตดื่มน้ำนะทุกคนพี่วรรณรงค์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ้าเอจ้าเอลูกนะคะเกี่ยวก้อยเกี่ยวใจเนาะจะอยู่ที่ไหนถ้าเราเปิดโหมดมืออาชีพนะคะยินดีเกี่ยวก้อยเกี่ยวใจทุกคนนะถึงพระกะว่าจะไลฟ์ดีไม่ไลฟ์ดีเนาะแต่ก็อ่ะสักแป๊บหนึ่งก็ยังดีนะคะพี่ก้างสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ก้างนะมาแต่เช้าเลยนะ6 บาทนะคะ6 ดอลลาร์นะลูกกับ200กว่าเลยนะ4 3 12โอ้ลูกละหลายตังค์ทุกคนผมแข่งกับพี่ก้างสูสีเลยนะคะสูสีสูสีนะปกติแล้วไม่มีใครโค่นแชมป์พี่ก้างได้นะ <laughs> การของเพื่อนเนาะการที่เพื่อนเข้ามาการที่มันมีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เพื่อนมาชมเราเนาะเราก็อ่านคอมเมนต์ไปนะอ่านไปนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ วิลาวันจ้า พี่หน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่หน่อยนะขอบคุณกำลังใจมากๆตอนนี้มันเหมือนบ้านเราเลยอะนะค่าครองชีพน้อยแต่ว่ารายจ่ายอะสูงมากๆสูงมากๆทุกคนนะสูงมากๆสูงพี่จันทรก็อยู่ข้างบนนะทำกับข้าวอยู่นะคะแอนปักหมุดไว้เนาะเผื่อเพื่อนผ่านไปผ่านมาได้เห็นเนาะว่าอ๋อหลวงพี่ก้องอยู่ในนี้นะคะเกี่ยวก้อยเกี่ยวใจเนาะจะอยู่ที่ไหนถ้าเราเปิดโหมดมืออาชีพนะคะยินดีเกี่ยวก้อยเกี่ยวใจทุกคนนะถึงพระนี่แอนนี่อ่านชื่อพี่อยู่นะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยนะที่มาส่งกำลังใจให้แอนนี่เนาะขอบคุณกำลังใจนะพี่อู๋บ้านนอกนี่นะไปย้อนหลังมาแต่ไปได้แค่40นาทีนะคะ40นาทีเนาะฟังแล้วก็ทำงานบ้านไปด้วยทำข่าวเนาะลองเข้าแล้วออกใหม่นะคะพี่แวร์เข้าที่หน้าบ้านเลยเนาะใครที่มาทาง story นะคะใครที่มาทางคอมเมนต์เนาะก็อย่างเงี้ยนะคะแอนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะหรือว่าเป็นที่ตะไม่เป็นที่หน้าจอทุกคนเป็นที่หน้าจอนะแอนก็จะไปเขี่ยมันมากทุกคนนะเดี๋ยวมันล่วงตานะคะขอบคุณมากๆเลยกอดรวมเลยนะจากเพชรน้อยนินจานะขอบคุณพี่กาญจนาชมจันทร์ค่ะพี่กังบอกว่าพี่กาญจนาเล่าไปเพื่อนถามมาเราเล่าไปหรือเราเล่าเรื่องในส่วนที่เรารู้ให้เพื่อนฟังนะก็เล่าปฏิปต่อกันทุกคนนะเองเล่าไปเพื่อนถามมาเราเล่าไปหรือเราเล่าเรื่องในส่วนที่เรารู้ให้เพื่อนฟังนะก็เล่าปฏิปต่อกันทุกคนนะเองคนเราอยากเปิดการมองเห็นแต่เราไม่ส่งการบ้านนะการบ้านเรามีน้อยมากๆอันนี้ระบบก็นำส่งมากเลยนะ เดี๋ยวนะทุกคน ขออภัยนะ ขออภัยนะ บางครั้งก็ปักหมุดได้ บางครั้งก็ไม่ได้ แอนก็ชนะขาด ให้สักวันหนึ่ง ให้สักวันหนึ่ง พรุ่งนี้ต้องมาแบบนี้นะ หลวงพี่ก้อง <laughs> พรุ่งนี้ต้องมานะคะ ขอบคุณมากๆ เลย กอดรวมเลยนะ จากเพชรน้อยนินจานะ ขอบคุณพี่กาญจนา ชมจันทร์ค่ะ พี่กังบอกว่าพี่กาญจนาอยู่ในห้องร่วมห้องกันก็ยังได้พอมีอะไรคุยนะ พอได้คุยกันเนาะ สวัสดีพี่นักสู้เมืองสิงห์ค่ะ สวัสดีค่ะ นมัสการหลวง จอด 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 เอาขาหยั่งลงก่อน เอาขาหยั่งลงก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนรอบห้องนะ ไอ้นี่สวัสดีนะ